สายบุญสาย YouTube ตอนนี้มาดูกุฏิของ อาจารย์อู๊ดเจ้าคณะตำบล สายธรรมยุทธ์ ท่านเอาดินผสม กับฝาผนัง กุฏิทรงโมเดิร์น ลักษณะกุฏิเอา อาจารย์อู๊ดเจ้าคณะตำบล
นี่ดินนี่
บ้านกรวด
นี่ดิน
อ้าว นี่ดินที่ฉาบผนัง โอ้ดินอย่างนี้ก็สวยอยู่ครับ
สวยแล้วก็เราถ้าเราชอบแดงเราก็ปั่นเยอะ
นี่ก็กุฏิทรงโมเดิร์น กุฏิทรงโมเดิร์น กุฏิทรงโมเดิร์น
นี่ก็ดีเลยอาจารย์
ครับ
ฝ้านี่ เอาดิ นี่ดินอย่างเดียว
เอาดินอย่างเดียวฮะ
นี่ดินที่เป็นถัง
ดินที่คอนบุรีมา ผสมทาสี กุฏิทรงโมเดิร์น
ดินแดงแถว
ของวัดป่าเทพ วัดป่าเทพยักษ์ ตำบลตะจงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ ต้นไม้ก็ร่มรื่น ถ่ายให้ดูแค่นี้ ให้เจริญเจริญเจริญให้รวยรวยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ให้มีเงินหมื่นล้านแสนล้าน เจริญพร จ้า